กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่อง Arjak90s นะครับผมเจกกูนอูครับผมก็วันนี้ได้กลับมามีเวลามาพูดกับเพื่อนๆนะครับได้พูดได้คุยกันหน่อยนะครับ ก็ อันนี้วันนี้ผมมีแบบ พอดีที่บ้านที่สตูนะครับกำลังทำโปรครับผม เจ็บ รอบละพันนะครับรอบละพัน ทำอะไรก็ได้ครับรอบละพันงานแก้อัดสีเดินเส้นอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้น้องเขาขอมานะครับนี่ นะ ครึ่งหลังบนนะครับเด็กตัวเล็กนะครับน้องตัวเล็กอายุ30แล้วล่ะแต่ตัวเล็กนะครับก็ เดี๋ยวอันนี้น่าจะงานวันเสาร์นะครับเป็น รอบละพันครับวันละคิวนะครับก็ถ้าเพื่อนๆที่ดูอยู่อยากมาก็ทักมาคุยรายละเอียดได้ครับผมใช้ Facebook อาเจกครับภาษาไทยออ่างสระอาจอสระเอจอจานไม่ได้คู่กอไก่ครับอาเจกนะครับ ก็เป็นรูปผมแทงลายอยู่นะครับ ก็พอดีจัดโปรนะครับที่สตูนะก็อันนี้คิวแรกเลยเนี่ย ประเดิมต้นเดือนพอดีไม่ได้ต้นเดือนด้วยวันเสาร์มันวันที่31สิ้นเดือนนะครับเสาร์เย็นๆน่าจะ ไลฟ์ น่าจะไลฟ์ใน ช่อง YouTube นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะแกะแบบไปให้น้องเขานะครับ กติกาง่ายๆก็ ทักมาคุยงานกันนะครับแล้วก็โอนเลย 1,000 บาท ถึงวันมาแทงไม่ต้องจ่ายนะครับ รอบหนึ่งผมจะทำงานให้อยู่ประมาณ4 ชั่วโมงครับ เดินเส้นก็นัดมาคุยกันก่อนเดี๋ยวผมทำแบบไว้ให้เดี๋ยวเดินเส้นให้นะครับโปรแก้คันไม่มีอะไรทำแก้เหงานะครับ พันเดียว พันเดียวไม่ผิดพันเดียวแก้ลายก็เหมือนกันทำอะไรก็ได้รอบละพันเดี๋ยวมาเนี่ยมาที่สตูผมเนี่ยมาอยู่กับผมสัก4 ชั่วโมง นะครับก็แทงที่ไหนไม่ได้ก็เดี๋ยวมาแทงที่ผม บางท่านอาจจะมาไกลหน่อยอันนั้นเป็นธุระของท่านนะครับธุระของผมคือผมรับท่านพันเดียวเดี๋ยวผมทำให้นะครับแทงสร้างชื่อนะครับ ก็ดูผลงานผมได้หน้าเฟซอาเจกเลยนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับผลงานผม ไม่ได้แทงให้หยาบๆแน่นอน เอามันนะครับอายุขนาดนี้แล้ว เอามันผมไม่มีหน้าร้านผมไม่มีค่าเช่าผมมีสตู ของพ่อผมเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะแทงเอามันพันเดียว นะครับ นะก็เดี๋ยวคลิปนี้อันนี้เบิกเลิกเลยนะครับนี่เป็นอนิเมะ นะครับนะ แบบสวยทีเดียว นะไม่รู้หลังน้องเขามีอะไรมาป่ะนะ น่าจะมีนะ อาจจะต้องแก้ทับ นะเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะครับก็พอดี มาบอกเพื่อนๆใน YouTube ด้วยแล้วกันครับเผื่อท่านใดติดตามผมอยู่แล้วอยากแก้ลาย อยากสักอยากอะไรเงี้ยมาหาผมนะครับ1,000เอามัน นะครับแทงสร้างชื่อ นะครับก็ผมก็ไม่ได้รับแบบนั่นนะครับไม่ได้ไปกวนท่านอื่นนะครับก็ถ้าไปขัดแข้งขัดขาท่านใดกราบขออภัยครับไม่ได้ตั้งใจ นะครับไม่ได้ตั้งใจ แค่ ผมคิดว่าสำหรับผมเนี่ย 1,000 บาทผมสามารถพอละนะครับแค่นี้ สามารถจัดการงานให้คุณได้แค่นี้พอนะครับ แต่สำหรับท่านอื่นรับกันยังไงผมไม่รู้นะครับแต่ช่วงนี้ ที่สตูผมรับเท่านี้นะครับ 1,000 บาทก็บอกเพื่อนๆใน YouTube ด้วยเลยนะครับเดี๋ยวจะรู้ไม่ทั่วถึงกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้สั้นๆแล้วกันนะครับเนี่ย มาบอกข่าวกันนะครับแทงเอามัน1,000นะครับ เจอกันที่สตูครับผม โอนตังแล้ววันสักมาเจอกันแทงจบไม่ต้องจ่ายนะครับ ค่อยว่ากันใหม่นะครับจะมารอบหน้าค่อยว่ากันใหม่วางคิวนะครับอย่าช้านะครับระวังคิวเต็ม เจอกันที่สตูครับผมสวัสดีครับ